โอเค หลังจาก ทำ หลอดที่มันจริงๆมันเป็นหลอดที่4แหละแต่ว่าก็ถือว่าเป็นรอบที่หลอดที่2ของการทำรถแล้วกันนะ วันนี้น้องโจไม่อยู่ เดี๋ยวไปตาม ไม่ค่อยมีที่รองรถครับแถวนี้มันในเมืองแล้วก็ รถ ยังไงก็คงต้องหาที่ที่มัน อาจจะไปดูสนามกับเพื่อนๆ ไปลองที่สนามเล่นๆวันนี้ก็ feel ดีขึ้นนิดนึงไม่นิดหรอกดีขึ้นเยอะมันโล่ง แต่เสียงนี่ถ้ากดมีเสียงเยอะเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าโอเคมันต้อง วิ่งเบาๆแหละ แต่ควันนี่โอเคครับ ไม่มีถือว่าไม่มีถ้าไม่กดจริงๆซึ่ง ลองกดดูก็คือกดตอนเกียร์ว่างจอดรถจอดที่อู่เนี่ยได้ มีควันออกมานิดนึงแต่ว่าถือว่าบางมาก ก็เลยถือว่าพอใจมากครับตอนนี้เดี๋ยวเหลือแค่ว่า ช่างเขาแนะนำให้ติดวัด boost เช็คเพราะว่าเอาไว้ คุม boost ตอนขับแต่จริงๆผมไม่ได้เท้าหนักอะไรแค่ค่อย เลี้ยงความเร็วไปเรื่อยๆจนถึงความเร็วที่ เรากำหนดไว้ มันก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ boost เท่าไหร่แต่เพื่อความสบายใจครับเดี๋ยวติดวัด boost แล้วได้สั่งกล้องเพิ่ม เดี๋ยวรออีก 2-3 วันว่างั้น เดี๋ยวลงไปหาน้องก่อน นิดหนึ่งแต่ว่าเรื่องเร่งเรื่องอะไรผมว่าโอเคมากโหมดตอนนี้กดกล่องรวมไว้ที่โหมดกลางๆไม่แน่ใจว่าเกิน300ม้าไปเท่าไหร่หรือยังไงหรือเปล่า ก่อนทำเคลมไว้ว่า โอ้เนี่ยกดเนี่ยพอกดหน่อยแหม ถ้า kick down เมื่อไหร่นี่มี เสียงปลายท่อให้ได้ยินเลยเสียงโอเสียงอะไรเล็กน้อย โอเคคราวนี้เราก็จะพยายามขับ แตะคันเร่งเบาๆแล้วกันเพราะอัตราเร่งมันก็น่าจะมันถือว่าใช้ได้อยู่แล้ว เดิมทีก็ใช้ได้นะผมมองว่าโอเคมากตั้งแต่อ้วนจูเนอร์มาแล้วตอนนี้มาทำที่อู่บ้านเรา ก็ ตอนนี้มันเติมของเข้าไปอีกก็ถือว่า ไม่ต้องกดคันเร่งเยอะละก็โอเค เดี๋ยวมีโอกาส ได้ไปสนามหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลอง feel อีก feel หนึ่งที่ว่ามันจะเร่งดีแค่ไหนสำหรับรถดีเซลนะครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนตอนนี้ MU-X ของสว่างแดนดินสกลนคร คันที่ ปกติแล้วผมไม่รู้ว่าเขาทำกันกี่คันแล้วนะแต่ว่า อีกคันหนึ่งแล้วกันเป็นอีกคันหนึ่งของผมเดี๋ยวเอาไว้โปรโมทบริษัทแต่ จริงๆไม่มีอะไรโปรโมทบริษัทรุ่งเรือง <laughs> อุดฟันดำอะไรเงี้ยเดี๋ยวคิดคอนเทนต์กันขอบคุณมากครับ